สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพัชริดา เจริญผา รหัสนักศึกษา 045 หมู่เรียนที่ 61/56 ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดในหัวข้อเหล้า Liqueur กันนะคะ ค่ะ ยี่ห้อที่จำหน่ายขายในตลาดนะคะ 1. ดอดาดับเบิลช็อกโกแลต 2. มิโดริ 3. เจเกอร์มิสตา 4. โกดิว่าไวท์ช็อกโกแลต Liqueur 5. คอนทิเรียล Liqueur ประวัติของ Liqueur นะคะคำว่า Liqueur มาจากภาษาละติน ซึ่งแปลว่าการหลอมละลายในที่นี้นะคะ ก็หมายถึงการนำวัตถุดิบต่างๆ ที่จะสร้างสรรค์เป็นกลิ่นรสมาผ่านการหลอมละลายให้เป็นเหล้า Liqueur นั่นเอง โดยส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีการหมักบ่มหรือเก็บเอาไว้เป็นเวลานาน เรื่องย้อนไปศตวรรษปรากฏว่าเหล้า Liqueur นั้นมีที่มาจากการสกัดสมุนไพรเพื่อนำมาทำยา โดยเริ่มจากพระในฝรั่งเศสที่ทำให้เกิดเหล้า Liqueur ยี่ห้อชาร์เทอร์และเบเนดิกทีน ว่าเหล้า Liqueur เริ่มผลิตกันอย่างเป็นล้ำเป็นสันในอิตาลีตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่ 13 โดยเฉพาะการนำมาใช้ในพิธีทางศาสนาคริสต์ช่วงยุคกลาง ศตวรรษที่ 14-15 Liqueur คือสุราแต่งกลิ่นที่เน้นไปที่รสชาติหวานผลิตโดยการนำชนิดต่างๆ เช่น บรั่นดี วิสกี้ จิน รัม หรือวอดก้า มาเติมกลิ่นและเพิ่มน้ำตาลเพื่อให้ได้รสชาติหวานและกลิ่นหอมตามต้องการ เช่น Liqueur กลิ่นผลไม้ สมุนไพร หรือเครื่องเทศ โดย Liqueur นั้นต้องมีอัตราส่วนน้ำตาลไม่ต่ำกว่า 100 กรัม และปริมาณแอลกอฮอล์มากกว่า 15% วัตถุดิบและขั้นตอนการผลิต Liqueur วัตถุดิบที่ใช้นะคะ ก็จะนำชนิดต่างๆ เช่น บรั่นดี วิสกี้ จิน รัม หรือวอดก้านะคะ มาเติมกลิ่นและเพิ่มน้ำตาลเพื่อให้ได้รสชาติหวาน ขั้นตอนการผลิต Liqueur นะคะ จะมีด้วยกัน 3 วิธีค่ะ 1 นะคะ วิธีการแช่ วิธีนี้จะใช้บรั่นดี ใส่ลงในถังแล้วใส่ผลไม้สดหรือผลไม้แห้งลงไปแช่อย่างน้อย 1 ปี จากนั้นจึงกรองเอาน้ำออก นำผลไม้นั้นไปกลั่น ซึ่งน้ำที่ได้จากการกลั่นผลไม้จะนำกลับมาผสมกับน้ำที่แยกเก็บไว้ เพื่อปรุงรสด้วยน้ำเชื่อมอีกครั้ง ก่อนการเก็บพักไว้อย่างน้อย 6 เดือน จนถึง 1 ปี และผลไม้สำหรับแช่ที่นิยมกันอยู่ในขณะนี้ ก็จะเป็นพวกแอปริคอต เชอร์รี่ พืช และแบล็คเบอร์รี่ 2 นะคะ วิธีการต้ม ซึ่งเป็นวิธีการเดียวกับการชงกาแฟด้วยวิธีการต้ม คือเขาจะใช้พืชหอมที่ต้องการเอาไว้แล้ว จากนั้นจึงใช้บรั่นดีเข้าไปแช่พืชหอมนั้นๆ แล้วเหล้านั้นก็จะ ละลายกลั่นออกมาตามความต้องการ จากนั้นมาทำการเติมน้ำตาลและสีจากพืช Liqueur ที่ได้นี้เอาบรรจุขวดเลยหรือเก็บพักไว้ในถังไม้โอ๊กอีกระยะหนึ่งก็ได้ 3 นะคะ วิธีการกลั่น วิธีการนี้จะเป็นวิธีการเช่นเดียวกับการกลั่นพวกจินคือ เริ่มจากนำเอาพืชหอมที่ต้องการแช่ลงในบรั่นดีค้างคืนไว้แล้วนำขึ้นกลั่นด้วยกันอีกครั้ง จึงจะได้เหล้าที่ไม่มีสีแต่มีกลิ่นหอมที่ต้องการ จากนั้นก็เติมน้ำเชื่อมลงไปไม่น้อยกว่า 2.5 ตามปริมาณให้ได้รสหวานตามความต้องการ เสร็จแล้วก็แต่งสีโดยธรรมชาติจากพืช ในบางครั้งก็จะนำไปเก็บพักไว้ในถังไม้โอ๊กเพื่อให้เกิดกลิ่นและรสที่ดียิ่งขึ้นค่ะ ชนิดของเหล้า Liqueur นะคะ 1 นะคะ Herb and Spice Liqueur เป็น Liqueur ที่เป็นกลิ่นสมุนไพรและเครื่องเทศใช้วิธีการผลิตเช่นเดียวกันกับ fruit liqueur มักจะถูกใช้ในการทำค็อกเทลคลาสสิกหลายๆชนิด 2 นะคะ fruit liqueur นะคะ จะเป็น Liqueur ที่มีกลิ่นผลไม้ชนิดต่างๆ มีปริมาณน้ำตาลไม่ต่ำกว่า 100 กรัม ในแบรนด์ระดับพรีเมียมมักผลิตด้วยการ infuse ตัววัตถุดิบเข้ากับตัวสปิริตมีทั้งแบบกลิ่นส้ม เชอร์รี่ แอปเปิล 3 นะคะ plain liqueur นะคะ ก็เป็น Liqueur กลิ่นสมุนไพรและเครื่องเทศค่ะ 4 นะคะ cream liqueur นะคะ จะเป็น Liqueur ที่มีปริมาณน้ำตาลไม่ต่ำกว่า 200 กรัม มีส่วนผสมของนม ครีม และช็อกโกแลตค่ะ ค่ะ ความแตกต่างของ Liqueur กับ cordial นะคะ Liqueur และ cordial นะคะ จะมีความหมายคล้ายกันนะคะ ส่วนใหญ่คำว่า Liqueur มักจะหมายถึงเหล้าหวานของประเทศแถบยุโรป ส่วน cordial นะคะ จะหมายถึงเหล้าหวานทางสหรัฐอเมริกาค่ะ ประโยชน์ของเหล้า Liqueur นะคะ 1. ช่วยให้หัวใจแข็งแรง 2. ส่งผลดีต่อการทำงานของสมอง 3. ช่วยให้เคลื่อนไหวได้คล่องแคล่ว 4. ช่วยลดความเครียด วิธีการเสิร์ฟและดื่มนะคะ วิธีการเสิร์ฟนะคะ จะเสิร์ฟด้วยถาดเสิร์ฟเครื่องดื่ม ซึ่งเป็นถาดกลมขนาดเล็ก โดยพนักงานบริการนะคะ จะวางเครื่องดื่มที่แขกสั่งบนถาด พร้อมกับกระดาษรองแก้วแล้วถือถาดที่มีเครื่องดื่มด้วยมือข้างเดียวค่ะ วิธีดื่มนะคะ วิธีการดื่มนะคะ อาจจะดื่มแบบเพียวๆ ดื่มชิลๆ แช่เย็นแล้วดื่มก็ได้ค่ะ หรือว่าดื่มแบบ on the rock ก็คือเทใส่น้ำแข็ง เติมลงในแก้วกาแฟร้อนหรือว่าเย็น เพิ่มครีมนะคะ แม้กระทั่งผสมในอาหาร ส่วนวิธีนะคะที่ฮิตที่สุดก็คือการนำไปผสมกับเหล้า Liqueur หรือเครื่องดื่มตัวอื่นๆ ตามสูตรค็อกเทลค่ะ